สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มนะครับในส่วนของ EP สอง กันต่อ อันนี้ก็นำไฟล์คราวที่แล้วนะครับที่เป็นเรื่องของตัว ในส่วนของวงจรนะครับ R อนุกรมนะครับชุด R อนุกรมนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาทำการ ปรับปรุงนะครับวงจรนิดนึงให้เป็นแบบวงจรขนานนะเราก็คงยังใช้ค่าความต้านทานเหมือนเดิมแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมาปรับปรุงการแก้วงจรกันนิดนึงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวจะได้ เริ่มกันสักครู่นึง ตอนนี้วงจรเราก็เป็น เราเรียกว่าเป็นวงจรที่เป็นวงจรแบบอนุกรมนะก็คือมี R สองตัวกับแหล่งจ่ายที่เป็นแหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสสลับหรือว่า วี หนึ่ง นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาแก้ไขเป็นวงจรขนานกัน อันดับแรกเลยครับก็ทำการลบเส้นเนาะลบเส้นไปเลยครับไม่ต้องไป เรียนมันเพราะว่าอันนี้ทำง่ายอยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหาอันนี้ตัวขนานไว้เหมือนเดิมคลิกที่ตัว R นะครับแล้วก็ Control R นะมันก็จะหมุนให้แบบนี้นะเราก็ ลากลงมาซะให้เรียบร้อยนะก็จับเข้ามาอยู่ในส่วนของตัว R แบบนี้ครับก็ดูให้มันเท่าๆกันแล้วกันนะครับแล้วเราก็มาที่ปุ่ม นะครับ Y สายตัวนี้นะครับคลิกที่ตัวสายครับแล้วก็ลากเลยครับแบบนี้ ใช้เวลาไม่นานครับถ้าเรามีอยู่แล้วนะครับก็จะง่ายนิดนึง นี่ก็ขออนุญาตแก้ไขนะครับจะได้แบบนี้ง่ายๆนะครับ อ่ะโอเคครับก็อันนี้พอได้อย่างนี้แล้วนะครับเราก็เหมือนเดิมครับนะครับก็ เราก็จะทำการนะครับจำลองระบบนะโดยการทดสอบนะครับก็คือมาที่ปุ่มนี้นะครับปุ่มนี้ก็คือปุ่ม simulation เราเหมือนเดิม นะครับ simulate นะครับทำการจำลองระบบนะแล้วก็เราก็จะได้ เริ่มกันเลยนะครับก็กดที่ปุ่ม simulate ครับ ของเดิมเราทำไว้ดีแล้วนะครับคิดว่าไม่น่ามี error นะครับอ่ะแล้วก็ได้มาแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวหน้าจอแสดงผลนะครับ ต่อไปเราก็ เราลองจับกระแสนะครับในส่วนจับในส่วนของแรงดันนิดนึงก็ได้นะครับ เราก็กลับมาที่หน้าจอนี้นะครับเราก็ใช้แรงดันเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้เป็นแบบ mark voltage difference นะครับก็วัดค่าแบบนี้ได้เลยนะครับ แบบนี้ครับก็จะทำให้มันคุ้นไว้สักนิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็น เป็นวิธีการวัดค่าของแรงดันไฟฟ้าเรานะครับอันนี้ก็เป็นวงจรขนานนะครับเพราะฉะนั้นก็แรงดันในแต่ละจุดเนี่ยนะโดยทฤษฎีแล้วมันก็จะเท่ากันนะครับก็คือแรงดันที่แหล่งจ่ายเนี่ยจะเท่ากับแรงดันที่ตกคร่อม อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง นะครับโอเคนะครับตอนนี้หลังจากเราทำการ simulation เรียบร้อยนะครับจำลองระบบเรียบร้อยเราก็ไปดูที่หน้าต่อตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นหน้าจอที่เราได้ทำการวัดค่าแรงดันในส่วนของไฟฟ้ากระแสสลับแล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้ในส่วนของวัดค่ากระแสนะครับเราก็ใช้ probe นะครับ probe นะครับ probe probe ที่เราจะใช้การวัดก็คือตัวนี้ครับตัว current marker นะครับเราก็ติ๊กเลยครับ แล้วก็มาแตะที่ขาเขานะครับแตะที่ขานะครับเราไปดูเขาสักขาหนึ่งก่อนก็ได้ครับแล้วกลับไปดูที่จอ อ่านะครับ อันนี้นะครับ อันนี้นี่ครับ อันนี้ก็คือเป็นเส้นของกระแสนะครับ เส้นของกระแสนะครับ เส้นของกระแสเนี่ยเราก็จะได้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวกลับไปที่ตัว โปรแกรมนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราลอง delete ทิ้งนะครับ แล้วเราลองใช้นะครับ เดี๋ยวเราให้อยากให้ดูเห็นเรื่องของความแตกต่างนะครับ ว่ามีอะไรที่แตกต่างกันบ้างนะครับ ก็กลับมาที่หน้าจอนี้เหมือนเดิมครับนะครับ อันนี้เราก็จะได้แล้วนะครับ มันก็คือตัวนี้จะเป็นของ I นะครับกระแสนะครับ แต่ว่าสังเกตก็คือในส่วนของตัวกระแสนะครับ I ที่ไหลผ่าน ไอ อาร์ หนึ่ง เนี่ยจะค่อนข้างน้อยนะครับน้อยเพราะฉะนั้นเราเดี๋ยวเราต้อง แก้ไขนิดนึง โอเคครับ เราก็มาที่ตัวไดอะแกรมเราวงจรเรานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะแก้ไขนิดนึงนะครับ กระแสมันน้อยเนาะนะครับ เพราะนั้นระดับ K กิโลโอห์มแล้วก็เปลี่ยนเป็นสักเพื่อเห็นภาพเยอะๆนะครับ อาจจะใส่สัก หนึ่งร้อย โอห์มก็ได้ครับ หนึ่งร้อย โอห์มแล้วก็ต่อโอเคไปนะครับ เสร็จแล้วก็ จำลองสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อกันกันเหนียวครับกันเหนียวนะครับ เสร็จแล้วเราก็ดูนะครับ อันนี้ก็คือเป็นของแรงดันนะนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของค่า กระแสนะครับที่เราวัดได้นะครับ จะค่อนข้าง น้อยนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราลองมาปรับปรุงโปรแกรมเรานิดหนึ่งนะครับ อันนี้ร้อยยังน้อยไปใช่ไหมครับมันเพื่ออยากให้เห็นเอาสักห้าก็ได้ครับห้า ตอนนี้กระแสมาเยอะแน่นอนนะครับ เรามาดูครับปรับเข้าไปครับนี่อ่านะครับ อันนี้ก็เราก็จะเห็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับ ในส่วนของกระแสแล้วนะครับ กระแส แต่สิ่งที่เราได้จาก ในส่วนของตัวนะครับการจำลองระบบนะครับ ด้วยตัวนี้เนี่ยเราสังเกตก็คืออันนี้จะเป็นกระแสนะฮะก็คือเราวัดได้ที่ตัวนี้นะครับ เราไว้จับวัดที่ขาล่างของตัว อาร์ หนึ่ง นะครับ เพราะนั้นกระแสก็เลยเป็นส่วนกลับนะครับ เดี๋ยวเราลองปรับนะครับ ปรับนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ ก็เอา current นะครับมาแตะนี่ใหม่นะครับ เสร็จแล้วก็ลองไปดูที่ตัวจำลองครับ แบบนี้นะครับ ถ้ามันไม่เปลี่ยนแปลงก็กดเลยครับ ใช้เวลานิดเดียวนะครับ นี่เราก็จะได้แล้วนะครับ ถ้าเราจิ้มนะครับได้ด้วยตัวเขาเรียกครับได้ถูกต้องนะครับ เราก็จะได้ในส่วนของตัวค่ากระแสที่ไหลผ่านนะครับ อาร์ หนึ่ง อย่างนี้นะครับ แล้วก็ถ้าอยากรู้ อาร์ สอง มีเท่าไหร่ก็แตะที่ขา อาร์ สอง นะครับ เป็นแบบนี้ครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปดูเรื่องของตัว กระแสของแต่ละตัวครับ ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มานะครับ อันนี้เราก็เห็นว่าส่วนที่เป็น I นะครับ เป็น ไอ อาร์ สอง เนี่ยจะเป็นตัวสีม่วงนะครับ ก็คือเส้นนี้ นะครับ เรามีค่าอยู่ประมาณสัก สองร้อย ห้าสิบ โอห์มนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะก็เอา สามร้อยสิบเอ็ด โวลต์ตั้งหารด้วย ก็จะได้อยู่ประมาณแอมป์กว่าๆนะมีค่าไม่ได้เยอะอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าเราเช็คก็ได้ครับ เราก็มีวิธีการเช็คง่ายๆของมันอยู่นะครับ ก็มาแตะที่ขาเช็คแบบนี้ครับ แล้วก็แตะค่า max ครับ ปรับเข้าไปครับ อยู่ไหนนี่ นะครับแบบนี้ครับมันก็จะค่อนข้างต่ำนิดนึงค่า max ปั๊บอยากกด label กดเช็คเลยครับ ก็จะเช็คได้อยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดสองสี่สี่ นะครับเป็นแอมแปร์นะครับอยู่ที่ประมาณ ห้า millisecond นะครับมี ห้า millisecond นะครับแต่ว่าถ้าเราอยากเราอยากรู้ว่า ไอ้ที่เป็นตัว ไอ อาร์ หนึ่ง มีค่าเท่าไหร่ก็มาแตะที่ ไอ อาร์ หนึ่ง เหมือนเดิม นะครับเสร็จแล้วก็ลองคลิกคลิกที่ค่า peak เขา นะครับไหนเนาะอยู่ไหนเนาะ สีแดงเนาะโอเคนะครับ สีแดงก็แตะเลยครับแตะที่ค่าเอา peak ลบก็เราก็แตะที่ peak ลบแบบนี้นะครับแล้วก็แตะที่ label นะครับ ก็ได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ หกสิบกว่าแอมป์เหรอครับใช่ไหมหกสิบกว่าแอมป์เนาะนะครับเราก็มาแตะ ค่า peak ด้านบนครับแล้วลองแตะที่ label แสดงค่านี่นะครับก็ประมาณหกสิบสองนะหกสิบสอง นะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า millisecond นะครับก็กระแสสูงสุดอยู่ประมาณเท่านี้ นะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของ peak to peak ของแรงดันนะครับอันนี้ก็เป็น peak กับ peak ของตัวค่ากระแสที่ไหลผ่าน R อาร์ หนึ่ง นะ อาร์ หนึ่ง ที่เราได้จากวงจรนี้นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นปริมาณของค่ากระแสที่เราสามารถวัดได้นะครับตอนนี้โอเคพอได้อย่างนี้แล้วนะครับเราก็หลังจากนี้เราก็มีอะไร เอ่อเราก็มาดูครับในส่วนของค่ากระแสนะครับในส่วนขอปรับค่า ตัว R นี้นะครับให้มันมีค่าต่ำลงมาสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อว่าที่เราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับก็เอาสักสี่เลยครับสักเปลี่ยนสักสี่โอห์มเลยนะครับแบบนี้ครับเดี๋ยวเราก็ ทำการ เช็คค่าไปดูกันเลยครับปุ๊บนะแบบนี้ครับแล้วก็ทำการตอนนี้มันยังไม่อัปเดตใช่ไหมครับก็กด play ตรงนี้สักปุ่ม play ปั๊บเข้าไปครับนี่นะครับเราก็จะได้ ตัวที่เป็น กระแสนะครับกระแส ไอ อาร์ สอง สีม่วงอยู่นะครับสีม่วงเอ๊ะเดี๋ยวนะครับขอเช็คนิดหนึ่งมันมี อะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับ ไอ อาร์ สี่โอห์มเนาะนะครับ ขอเช็คนิดหนึ่งครับแล้วก็ขอจำลองระบบอีกทีหนึ่ง เออโอเคค่าเมื่อกี้คือมันไม่ได้ใกล้เคียงนะครับเราก็เลยต้องปรับสักนิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นค่ากระแสนะครับลักษณะกระแสที่เกิดขึ้นนี่คือแรงดันนะอันนี้ก็เป็นค่าของกระแสที่ไหลผ่าน ไอ อาร์ หนึ่ง กับ ไอ อาร์ สอง นะครับก็จะเป็นผลรวมของกระแสแบบนี้นะครับตอนนี้เราลองเช็ค ไอ ที กันดูนะครับเราเช็ค ไอ ที นะครับ ไอ ที เราก็ไปที่ตัว โปรแกรมเราเลยนะครับวงจรไฟฟ้าเราเนี่ยนะครับก็แตะที่ I ครับเหมือนเดิมครับเช็คค่ากระแสนะครับ เอาที่แหล่งจ่ายเลยก็ได้ครับแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็ หลังจากนั้นเราไปดูครับอันนี้เราไม่ได้เปลี่ยนค่าอะไรนะครับคิดว่านะแรงกระแสก็คงมาอ่ะแบบนี้ได้แล้วครับเห็นไหมนะครับ กระแส ไอ วี หนึ่ง นะครับก็จะได้ตัวนี้เนาะนะมาตัวนี้มานะครับตอนนี้ มันเป็นส่วนกลับแล้วครับเดี๋ยวนะครับขอเช็คสักนิดนึงครับ ขออาจจะต้องแก้ไขครับอย่าให้มันติดเป็นติดลบครับมันจะมันจะ ดูไอ้นี่เป็นนิดหนึ่งครับมันดูไม่เหมือนจริงครับ ที่สำคัญเห็นไหมครับถ้าเราแตะที่โหนดแบบนี้ครับบางทีมันจะไม่ขึ้นนะครับ นี่ครับ แล้วก็ลบขออนุญาตลบแรงดัน จุดนี้ไปเลยครับกันครับ เดี๋ยวเราตั้งโผบใหม่ก็ได้ครับจะได้ไม่งง แล้วก็วัดค่ากระแสที่จุดนี้ไปครับ โอเคครับนะครับก็ หลังจากนั้นแล้วก็ไปดูในส่วนของการจำลองเรา นะครับอันนี้ก็เป็น ไอ วี หนึ่ง ไอ วี หนึ่ง ได้รูปนี้มานะครับ แล้วก็มาที่ตัวการจำลองเรา โอเคครับเราใช้ marker voltage differential นะครับวัดค่าแรงดัน เหมือนเดิมครับอันนี้ไม่มีอะไรนะครับเสร็จแล้วก็ วัดในส่วนของตัวนี้ได้แล้วเนี่ยนะครับเราก็มาดูตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ อันนี้ถ้ามันเราลองแก้ไขอย่างนี้ก็ได้ครับนะครับลองดูนะนะครับก็พิมพ์ R R แบบนี้ได้มาตึงตัว ก็ใส่ให้มันอนุกรมไปเป็น อาร์ สาม ก็ได้นะครับแล้วเสร็จแล้วเราก็ใช้ปุ่มนะวาดเส้นครับ draw y เข้ามาครับ draw y นะครับก็แล้วก็ปรับค่านี้ให้มัน ต่ำสักหน่อยนะครับเอาสักหนึ่งโอห์มก็ได้ครับ หรือ ศูนย์จุดห้า ก็ได้ครับ ศูนย์จุดห้า แบบนี้ครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ลองใช้ตัวค่ากระแสมาแปะวัดที่ตรงนี้ครับ กดทำการกด simulation เรา ก็จะได้ แบบนี้มานะครับแบบนี้เนาะนะครับ โอเคก็สวยงามตามท้องเรื่องนะครับนะครับอันนี้ก็จะเป็น สีเหลืองนะครับสีเหลืองก็เป็น อาร์ สอง นะครับอันนี้ก็ ตัวนี้เป็นแรงดันวัดระหว่าง วี หนึ่ง นะครับบวกกับศูนย์นะครับส่วนตัวสี สีออกแดงๆนี่คือ ไอ อาร์ สาม เราตัวนี้ที่ขี่อยู่ตรงนี้นะครับ ขี่อยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ไอ อาร์ หนึ่ง นะครับก็เป็นสีเขียวไปนะครับตอนนี้เวลาเหมือนเดิมครับเราก็ลองมาเช็คนะครับในส่วนของ ตัว ไอ อาร์ เอ็ม เอส เรานะครับเราก็ add add trace นะครับเข้าไปครับเราก็เลือกครับเป็น อาร์ เอ็ม เอส นะครับ เราสามารถวัดค่า power ค่า P ได้หมดนะครับ อาร์ เอ็ม เอส เรานะครับตรงนี้เนาะ นะครับเราเลือกค่ากระแสที่ผ่าน ไอ อาร์ สาม ครับแล้วก็ตอบโอเค นะครับเพราะฉะนั้นไอตัวที่เราเห็นคือตัวนี้ครับ ตัวเส้นนี้นะครับ เป็นสีม่วงนะเป็นสีม่วง ตัวนี้ครับนะ อาร์ เอ็ม เอส ไอ อาร์ สาม นี่วิ่งมาเลยครับนี่เส้นนี้ครับ เราสามารถเช็คขนาดของเขาได้นะครับว่า ประมาณเท่าไหร่นะอันนี้เป็น Vmax เนาะ นะครับอยู่ที่ ยี่สิบ หรือว่า cycle แรกนะครับ cycle แรกนะอยู่ที่ ยี่สิบ millisec เนี่ยครับแล้วก็ติ๊ก label check ดูครับปั๊บมาได้ประมาณสัก แปดสิบห้า แปดสิบห้า แอมป์ นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของการเช็คนะเรื่องของแรงดันนะครับ ก็โอเคครับก็อันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับในส่วนของการเช็คค่าแรงดันกับกระแสนะครับในส่วนของวงจรที่เป็นแบบวงจรขนานนะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับเดี๋ยวไปติดตาม EP ที่ สาม ต่อได้เลยนะครับ